ท่านเข้าใจอริยสัจสี่แล้วหรือยัง ในบรรดาหลักธรรมทั้งปวงในพุทธศาสนานี้ อริยสัจสี่จัดว่าเป็นหลักธรรมสูงสุด พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโลก ก็เพราะทรงตรัสรู้อริยสัจสี่นี้เอง ดังที่ได้ทรงตรัสไว้ในปฐมเทศนา คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในวงเล็บเล่ม 6 หน้า 44 ว่า ถ้าตถาคตยังไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่อยู่เพียงใด จะไม่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระพุทธเจ้าในโลกเพียงนั้น แต่เพราะตถาคตรู้แจ้งอริยสัจสี่หมดจดด้วยดีแล้ว จึงปฏิญาณตนว่าเป็นพระพุทธเจ้าในโลก หรือจะกล่าวอีกในหนึ่งว่า พระพุทธองค์ทรงบรรลุนิพพานด้วยพระองค์เองแล้ว ด้วยอริยสัจสี่นั่นเอง อริยสัจสี่นี้ ครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา เป็นผู้เลิศทางปัญญากว่าพระสาวกทั้งปวง ท่านได้แสดงธรรมสอนภิกษุทั้งหลายไว้ในมหาอัฏฐิปโทมสูตร ในวงเล็บเล่ม 18 หน้า 516 ว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย รอยเท้าแห่งสัตว์ทั้งหลาย รอยเท้าช้างย่อมใหญ่กว่ารอยเท้าทั้งปวง รอยเท้าแห่งสัตว์ทั้งปวง ย่อมวางรวมลงในรอยเท้าช้างได้ทั้งหมดทั้งสิ้นฉันใด ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ย่อมรวมลงในอริยสัจสี่ได้หมดทั้งสิ้นฉันนั้น มหาอัฏฐิปโทมสูตรนี้ ได้แสดงอริยสัจสี่ไว้อย่างละเอียดมากที่สุด ซึ่งผู้เขียนจะขอนำแต่หลักการมากล่าวไว้ในที่นี้โดยย่อ และจะนำรายละเอียดบางส่วนจากพระสูตรอื่นๆมากล่าวร่วมด้วย เพื่อให้เกิดความเข้าใจโดยง่ายแก่ท่านผู้อ่าน ขอท่านผู้อ่านโปรดเข้าใจไว้ก่อนเลยว่า อริยสัจสี่นี้มิได้ยุ่งยากเข้าใจลำบากอย่างที่เราคิดกัน เพียงแต่ค่อยๆทำความเข้าใจไปตามลำดับ ก็จะพบว่าไม่ยุ่งยากอะไรเลย อริยสัจสี่นั้นมีอยู่4ข้อ คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค 1. ทุกข์ พระพุทธองค์ทรงชี้มาที่การเกิดของพวกเรา ว่าเพราะมีการเกิดทำให้ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ต้องหิว กระหาย ต้องยากลำบากในการทำมาหากิน ต้องร้อน ต้องหนาว ผิดหวัง ขมขื่น พลัดพรากจากผู้เป็นที่รัก เหล่านี้มีขึ้นเพราะการเกิด ถ้าหยุดเกิดเสียได้จะไม่มีทุกข์ดังกล่าวนี้เลย ทั้งหมดนี้เรียกว่าทุกข์ 2. สมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ พูดง่ายๆก็คือ เหตุแห่งการมาเกิดในโลกนี้นั่นเอง พระพุทธองค์ทรงชี้เหตุแห่งการมาเกิดนี้ว่าคือตัณหา ถ้าไม่มีตัณหา เราจะไม่มาเกิดในโลกอีกเลย ดังนั้นจึงต้องทำความเข้าใจให้ดีว่า ตัณหาคืออะไร ถ้าเข้าใจตัณหาดีแล้ว อริยสัจสี่ก็เป็นเรื่องไม่ยากที่เราจะเข้าใจได้ดังต่อไปนี้ ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ตัณหาอันเป็นเหตุให้มาเกิดนั้น ประกอบขึ้นด้วยอารมณ์สองอย่าง นั่นคือนันทิและราคะ ซึ่งแปลว่า ความเพลิดเพลิน และความกำหนัดในวงเล็บยินดี อีกทั้งยังทรงเน้นย้ำว่า เป็นความเพลิดเพลินอย่างยิ่งทีเดียว ในมหาตัณหาสังขยสูตรในวงเล็บ เล่ม 19 หน้า 192 ก็ทรงแสดงความหมายของตัณหาว่าคือความเพลิดเพลิน เช่นเดียวกัน โดยตรัสว่า เพราะความเพลิดเพลินดับ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ ทุกข์ทั้งปวงจึงดับ ส่วนในมหาอธิปโทมสูตร พระสารีบุตรท่านได้แสดงความหมายของสมุทัยหรือตัณหาไว้หลากหลายอารมณ์ ได้แก่ ความพอใจ ความยินดี ความอาลัย ความหมกมุ่น และความกำหนัด ส่วนในมูลปริยายสูตร ในวงเล็บ เล่ม 17 หน้า 15 นั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ความเพลิดเพลินในวงเล็บนันทิ เป็นมูลรากแห่งทุกข์ เพราะเป็นเหตุให้มาเกิด ซึ่งก็คือตัณหานั่นเอง จึงพอสรุปได้ว่า ตัณหานั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์เราพอใจอย่างยิ่ง เพราะเป็นอารมณ์ที่น่ารักใคร่ติดใจ ผู้เขียนขอเลือกเอาคำว่า เพลิดเพลินยินดี เป็นตัวแทนของอารมณ์ทั้งหลายของตัณหา ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ เพื่อความสะดวกในการกล่าวถึงอริยสัจสี่ต่อไป ขอกลับมาเข้าเรื่องสมุทัยต่อ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เหตุแห่งทุกข์ หรือเหตุแห่งการมาเกิดในโลกนี้ของเราทั้งหลายนั้น ก็คือตัณหา หรือความเพลิดเพลินยินดี ก็เหตุใดเล่า ความเพลิดเพลินยินดีจึงเป็นต้นเหตุให้เรามาเกิด อธิบายได้ว่า จิตของคนเรานั้นเมื่อยินดีในสิ่งไหน ย่อมไปสู่สิ่งนั้น เช่นยินดีในการดูหนังดูละคร เมื่อมีโอกาสเราก็ไป ยินดีในสถานที่น่าเที่ยวต่างๆ เมื่อมีโอกาสเราก็ไป ยินดีบ้านของตนเอง เมื่อไปไหนต่อไหนจนเบื่อ ก็จะหวนกลับมาสู่บ้านของตน ความเพลิดเพลินยินดีจึงเป็นเครื่องดึงดูดจูงใจให้จิตของเราไปสู่สิ่งนั้นๆ เราจึงมาสู่โลกนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าไม่รู้จักเข็ด ทั้งๆที่โลกนี้หนาแน่นไปด้วยความทุกข์ แต่มันก็มีความสุขอันก่อให้เกิดความเพลิดเพลินยินดีแอบแฝงแทรกซึมอยู่ด้วยทุกหนทุกแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือความสุขอันเกิดจากกาม ก่อให้เกิดความเพลิดเพลินยินดีอย่างสูงสุด ดังนั้นผู้ที่ละกามได้ จึงไม่ต้องมาสู่โลกนี้อีกเลย แม้ว่าจะยังไม่ถึงนิพพานก็ตามที ในวงเล็บยังต้องไปละตัณหาที่เหลือต่อบนพรหมโลก ตัณหานั้น พระพุทธองค์ทรงจำแนกออกเป็น3อย่างคือ กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา กามตัณหา คือความเพลิดเพลินยินดีในกาม คือรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสที่น่าใคร่ทั้งหลายในโลก โดยมีเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่ง ภวตัณหา คือความเพลิดเพลินยินดีในความมีความเป็น อันได้แก่ ลาภ วงเล็บ ทรัพย์ ยศ สรรเสริญ สุข เป็นต้น วิภวตัณหา คือความเพลิดเพลินยินดีในความไม่มี ความไม่เป็น อันได้แก่ ความไม่เสื่อม ไม่วิบัติ ยังไม่แก่ ยังไม่เจ็บ ยังไม่ตาย เป็นต้น เมื่อกล่าวโดยรวม ตัณหาทั้งสามก็คือความเพลิดเพลินยินดีทั้งหลายทั้งปวงในโลกนั่นเอง แต่พระพุทธองค์ทรงเน้นมาที่ความเพลิดเพลินยินดีในรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ หรือขันธ์ห้าของเราเป็นสำคัญ เพราะตัณหาทั้งหลายในโลกนี้ เมื่อเกิด ย่อมเกิดที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจของเรานี่เอง เพราะเหตุดังกล่าวมาทั้งหมดนี้ ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์ หรือสมุทัย เพราะเป็นต้นเหตุแห่งการมาเกิดในโลกนี้ของพวกเราทั้งหลาย 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ ก็คือดับตัณหาเสียให้ได้ เมื่อตัณหาดับ เราก็ไม่มาสู่โลกนี้อีก และเมื่อนิพพานย่อมปรากฏแก่จิตของเรา โดยไม่ต้องมีใครมาหยิบยื่นให้ แต่เป็นเอง ดังเช่นกับที่พระพุทธองค์ทรงพบเห็นด้วยพระองค์เองมาแล้ว ณ ที่ใต้ต้นโพธิ์คืนวันตรัสรู้ 4. มรรค มีองค์8 คือข้อปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ความดับตัณหา อันประกอบด้วย ความเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ และสมาธิชอบ อริยมรรคทั้ง8ข้อนี้ พระพุทธองค์ทรงย่อลงเหลือเพียง3คือศีล สมาธิ และปัญญา กล่าวคือ เจรจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ จัดรวมอยู่ในศีล ส่วนความเพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบ จัดรวมอยู่ในสมาธิ และความเห็นชอบ ดำริชอบ จัดรวมอยู่ในปัญญา 1. ศีล คือศีลห้าหรือศีลแปดสำหรับบุคคลทั่วไป และศีล10สำหรับสามเณร ส่วนศีล227สำหรับภิกษุ ศีลนั้นเกื้อกูลและจำเป็นต่อการทำสมาธิ ผู้ผิดศีลมากๆ ย่อมมีจิตหวาดกลัว กังวล เกรงภัย จึงไม่อาจทำจิตให้สงบเป็นสมาธิได้ และศีลยังทำให้สมาธิที่เกิดขึ้นนั้นได้ชื่อว่าเป็นสัมมาสมาธิ คือเป็นสมาธิที่ไม่ถูกใช้ไปในทางเบียดเบียนผู้อื่น นอกจากนี้อานิสงส์ของศีลยังทำให้เราเมื่อไปเกิดใหม่ชาติใดภพใด จะเป็นผู้มีความครบถ้วนบริบูรณ์มากที่สุด ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ศีลเป็นมูลเหตุแห่งคุณทั้งปวง 2. สมาธิ คือฌานและสมาบัติ จัดเป็นขุมพลังแห่งปัญญา คือทำให้จิตมีกำลังทางปัญญา ยิ่งได้ฌานสูง ก็ยิ่งมีกำลังและปัญญามากเพียงนั้น สามารถใช้ปัญญาตัดกิเลสคือตัณหาได้โดยง่าย เปรียบเหมือนการโค่นต้นไม้ใหญ่ หากมีแต่มีดคมคือปัญญาดี แต่ขาดพละกำลังคือสมาธิ ก็ย่อมไม่อาจโค่นต้นไม้ใหญ่นั้นให้สำเร็จได้ ดังตัวอย่างมีมาในอิสิทินเถรคาถาเล่ม 51 หน้า 164 ความว่า อุบาสกผู้ทรงปริยัติธรรมพากันกล่าวว่า กามทั้งหลายไม่เที่ยง แต่กำลังฌานเพื่อจะตัดราคะของอุบาสกเหล่านั้นไม่มี เพราะเหตุนั้นอุบาสกเหล่านั้นจึงยังติดอยู่ในบุตร ภรรยาและทรัพย์ ในวงเล็บ ญาณเกิดจากฌาน สมาธิจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาของเรา และทำได้ยากที่สุดด้วย แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องทำให้จงได้ 3. ปัญญา คือการพิจารณาธรรม ให้เกิดความเห็นแจ้ง เห็นชัด ถึงที่สุดแห่งความเห็น จึงเกิดความเบื่อหน่าย เป็นเหตุให้ตัณหาดับ และนิพพานปรากฏขึ้นแก่จิตได้เอง จึงกล่าวได้ว่าการพิจารณาธรรมนี้เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม และดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่า การพิจารณาธรรมต้องอาศัยสมาธิ กล่าวคือ เมื่อทำจิตให้เป็นสมาธิระดับฌานได้แล้ว จึงน้อมจิตพิจารณาธรรม คือไตรลักษณ์ อันได้แก่ อนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ดังตัวอย่างต่อไปนี้ อนิจจัง คือน้อมจิตดูความไม่ยั่งยืนถาวรของสรรพสิ่งปรุงแต่งทั้งปวงในโลก เห็นว่าไม่นานจะต้องเก่า ต้องแก่ ผุพัง สลายตัว หมดทั้งสิ้น โดยเฉพาะร่างกายของเรา ที่เห็นว่ายังสวยยังงามกันนี้ ต่อไปจะกลายเป็นคนแก่ คนชรา งกงกเงื่อนเงื่อน เหี่ยวย่นไปหมดทั้งร่าง และต่อไปจะเป็นโรค ทนต่อความเจ็บปวดไม่ไหว ก็จะตาย ซากศพก็จะเน่าเปื่อย จนเหลือแต่โครงกระดูก หรือถูกเผามอดไหม้ไปหมด นี่คือสภาพร่างกายในโลกไม่ยั่งยืน เมื่อพิจารณาดังนี้ จะเกิดความเบื่อหน่าย จนกระทั่งตัณหาดับได้ แต่ถ้ายังไม่เบื่อ ก็ต้องพิจารณาไตรลักษณ์ข้อต่อไปอีกคือ ทุกขัง คือการน้อมจิตมองดูความทุกข์ในโลก ดังที่ได้กล่าวมาบ้างแล้วในอริยสัจข้อแรก แต่อย่างน้อยก็ควรเห็นว่า ตลอดวันทั้งวันของเรามีแต่ความทุกข์ มีแต่เรื่องที่จะต้องแก้ไข ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เป็นเช่นนี้ตลอดเดือน ตลอดปี และตลอดอายุขัย ถ้ากลับมาเกิดอีก ก็ต้องพบกับความทุกข์เช่นนี้อีก ซ้ำๆซากๆ ทุกภพทุกชาติ ถ้าจิตมีกำลังเพียงพอ ก็จะเกิดความเบื่อหน่าย จนตัณหาดับ ในวงเล็บ ตัณหากับความเบื่อหน่ายไม่อาจเกิดร่วมกันได้ ถ้ายังไม่เบื่อ ก็ต้องพิจารณาไตรลักษณ์ข้อต่อไปอีกคือ อนัตตา คือน้อมจิตมองให้เห็นว่า อะไรอะไรในโลกนี้ ไม่ใช่ของเราจริงสักอย่างเดียว แม้แต่ร่างกายนี้ ซึ่งน่าจะเป็นของเราอย่างยิ่ง ก็ยังไม่ใช่ ยังต้องทิ้ง ไม่อาจเอาสิ่งใดไปได้เลย ที่มีอยู่เป็นอยู่นี้ ก็เป็นแต่เพียงของหยิบยืมใช้ชั่วคราวเท่านั้น สุดท้ายต้องคืนกลับหมด ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ในธรรมุเทศ4ว่า โลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป ควรที่จะเบื่อหน่าย พิจารณาเช่นนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าจะสำเร็จ คือตัณหาดับ และนิพพานปรากฏแก่จิต ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่า การพิจารณาธรรม ต้องอาศัยสมาธิระดับฌาน มิฉะนั้นจะไม่อาจแทงตลอดธรรมธาตุได้ ยกตัวอย่างเช่น ท่านผู้อ่านก็ได้อ่านมาจนถึงขณะนี้ ย่อมเข้าใจไตรลักษณ์ได้พอสมควรแล้ว แต่ก็ไม่อาจบรรลุธรรมได้ เพราะไม่ได้มีสมาธิขณะอ่าน แม้กระนั้น การพิจารณาธรรมบ่อยๆ โดยไม่มีสมาธินั้น ก็มีประโยชน์มาก ทำให้ตัณหาลดลง ก่อให้เกิดศรัทธายิ่งขึ้น ซึ่งศรัทธานี้เองเป็นกำลังสำคัญของการทำสมาธิ เพราะศรัทธาก่อให้เกิดความเพียร ที่เราทำสมาธิกันไม่สำเร็จ ก็เพราะศรัทธามีไม่พอนี่เอง อันหนึ่ง ผู้เขียนใคร่ขอแสดงความคิดเห็นว่า การพิจารณาธรรมในสมาธินั้น ก็ยังเป็นขั้นตอนที่ต้องฝึกฝนอบรมอีกขั้นตอนหนึ่ง มิใช่ว่ามีสมาธิแล้วจะพิจารณาธรรมได้โดยง่ายในทันทีก็หามิได้ หรือเมื่อมีสมาธิแล้ว ปัญญาจะเกิดขึ้นได้เองก็หามิได้เช่นกัน ทั้งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับปัญญาบารมีของแต่ละบุคคล ซึ่งย่อมจะแตกต่างกัน บางคนเมื่อจิตเป็นสมาธิ ก็อาจพิจารณาธรรมได้ในทันทีหรือโดยง่าย บางคนอาจทำได้โดยยาก อริยสัจสี่ที่ควรทำความเข้าใจก็มีอยู่เพียงเท่านี้ ผู้เขียนขอสรุปอริยสัจสี่คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค โดยย่ออีกครั้งดังนี้ 1. การมาเกิดในโลกนี้ทำให้ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ต้องลำบากต่างๆ นานา นี้เรียกว่าทุกข์ 2. ตัณหา หรือความเพลิดเพลินยินดีต่อสรรพสิ่งทั้งปวงในโลก เป็นแรงดึงดูด เหนี่ยวนำจิต ให้มาสู่โลกนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เรียกว่าเหตุแห่งทุกข์ หรือสมุทัย 3. การดับความเพลิดเพลินยินดีในโลกเสียได้ ทำให้ไม่ต้องมาเกิดอีก นี้เรียกว่าความดับทุกข์หรือนิโรธ 4. รักษาศีลให้ดี ทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วน้อมจิตพิจารณาไตรลักษณ์ จนเกิดความเบื่อหน่าย อันเป็นเหตุให้ความเพลิดเพลินยินดีดับลง และนิพพานปรากฏขึ้นมาแทน นี้เรียกว่าหนทางไปสู่ความดับทุกข์หรือมรรค ท่านผู้อ่านโปรดทำความเข้าใจในอริยสัจสี่นี้ให้ดี เพราะการเข้าใจอริยสัจสี่ก็คือการเข้าใจธรรมทั้งปวง ธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ล้วนขยายความออกไปจากอริยสัจสี่นี้ทั้งสิ้น ศาสนาพุทธของเราสอนให้มองโลกในด้านทุกข์ เพื่ออย่าขาดจากโลก เพื่อมุ่งสู่นิพพาน ไม่ทรงสอนให้มองในด้านสุข แม้ความสุขจะมีอยู่ในโลก ก็ทรงสอนให้มองเห็นว่าความสุขนั่นเองเป็นบ่อเกิดแห่งตัณหานำมาซึ่งภพชาติ อันเป็นทุกข์ตลอดกาลนาน ซึ่งเป็นการสอนให้มองเห็นสุขเป็นทุกข์ ไม่มีศาสนาอื่นใดสอนได้ลุ่มลึกเช่นนี้ ผู้นับถือศาสนาอื่นจะไม่มีทางเข้าใจความหมายนี้ได้โดยง่ายเลย ท่านผู้อ่านก็คงจะไม่สงสัยอีกต่อไปแล้วว่า เพราะเหตุใด พระพุทธองค์จึงทรงท้อพระทัยที่จะแสดงธรรมโปรดชาวโลก เมื่อครั้งที่ทรงบรรลุธรรมใหม่ๆ ก็เพราะทรงเห็นว่าธรรมนั้นสวนทางกับความปรารถนาของชาวโลกโดยสิ้นเชิงนั่นเอง เพราะต้องละทิ้งความสุข ความเพลิดเพลินยินดีในทางโลกทั้งปวง ยากที่ชาวโลกจะยอมรับได้ แต่ธรรมเป็นสัจธรรม คือความจริงอย่างยิ่ง ใครๆไม่อาจปฏิเสธได้ และเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดในโลก ดังนั้นแม้เราจะปฏิบัติตามยังไม่ได้ เพียงรู้ไว้ก็เป็นคุณอย่างยิ่ง เพื่อที่เราจะได้ไม่หลงทิศผิดทางอีกต่อไป ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ผู้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว แต่ได้เห็นอมตบท ประเสริฐกว่าผู้มีชีวิตอยู่นานตั้ง100 ปี แต่มิได้เห็นอมตบท ในวงเล็บ อมตบทคือร่องรอยแห่งนิพพาน ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นตถาคต ศีลอบรมสมาธิย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก สมาธิอบรมปัญญาย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ปัญญาอบรมจิต ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย หมายเหตุ 1. ตัณหานั้นปัจจุบันเราแปลกันว่าความทะยานอยาก แต่ผู้เขียนรู้สึกไม่เห็นด้วย เพราะพบหลักฐานในพระสูตรต่างๆมากมายที่บ่งว่าหมายถึงความเพลิดเพลิน อีกทั้งความหมายนี้ช่วยให้เกิดความเข้าใจในธรรมดีกว่าด้วย 2. ในปฏิจจสมุปบาทนั้น ตัณหาก่อให้เกิดอุปาทาน ในวงเล็บคือความยึดติดหรือติดใจ และอุปาทานนั้นก่อให้เกิดภพชาติอีกทีหนึ่ง ดังนั้นอารมณ์ใดๆก็ตามที่ทำให้เกิดความติดใจต่อโลกนี้ อารมณ์เหล่านั้นทั้งหมด ย่อมชื่อว่าตัณหาทั้งสิ้น แต่พระพุทธองค์ทรงเน้นว่านันทิในวงเล็บคือความเพลิดเพลิน เป็นหัวหน้าในอารมณ์ทั้งหลายของตัณหาทีเดียว 3. ความเบื่อหน่ายที่พูดถึงบ่อยๆนั้น มีชื่อเรียกว่านิพพิทาญาณ เป็นความเบื่อหน่ายระดับญาณ ซึ่งต้องมีสมาธิเป็นพื้นฐานจึงจะเกิดขึ้นได้ 4. ในพระสูตรต่างๆบางครั้งก็ปรากฏว่า ภิกษุพิจารณาธรรมแล้วบรรลุอรหัตผลได้โดยไม่ต้องมีสมาธิช่วยก็มีอยู่บ่อยๆ แต่นั่นไม่ใช่หลักการที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ในวงเล็บเพราะเกิดขึ้นได้ยาก 5. พระสูตรต่างๆที่กล่าวถึงนำมาจากพระไตรปิฎกฉบับแปลไทยของมหามกุฏราชวิทยาลัย